เวลาที่เราพูดถึงกางเกงยีนพรีเมียม หลายคนอาจนึกถึงแค่แบรนด์ดังๆ หรือราคาที่สูงลิ่ว แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ยีนส์หนึ่งตัวเป็นยีนส์ระดับพรีเมียม มันเริ่มตั้งแต่เส้นด้ายแรกที่วางลงบนผืนผ้า วันนี้เราจะพาไปรู้จักกันให้ลึกว่า เบื้องหลังการตัดเย็บยีนส์พรีเมียมระดับโลก เขาทำกันอย่างไร และมันแตกต่างจากยีนทั่วไปยังไงบ้าง ก่อนจะไปถึงเรื่องเทคนิค เราต้องเริ่มจากแนวคิดของงานตัดเย็บแบบพรีเมียมก่อน 1. ยีนส์พรีเมียมทุกตัวต้องเริ่มจาก pattern ที่แม่นยำ ดีไซเนอร์และช่าง pattern จะต้องเข้าใจโครงสร้างของร่างกายอย่างละเอียด เพื่อให้การตัดเย็บแต่ละจุดสะท้อนทรงที่ดูดีเวลายืน เดิน หรือแม้แต่นั่ง 2. ขั้นตอนการตัดเย็บ ทุกฝีเข็มต้องเสมอและสมมาตร การตัดเย็บระดับสูงไม่ใช่แค่การประกอบชิ้นผ้า แต่คือการวางจังหวะของเส้นด้าย มีการ test pattern ซ้ำหลายรอบ เช็คมุม ระยะ และการหดตัวของผ้า บางแบรนด์ถึงขั้นเย็บมือบางจุดเพื่อความเนียบ 3. การเข้าใจแรงดึงและการสวมใส่จริง ช่างเย็บจะต้องรู้ว่าส่วนไหนจะต้องรับแรงมาก เช่น crotch waistband หรือปลายขา จุดเหล่านี้จะต้องเสริมด้วยเทคนิคพิเศษ เช่น bar tack หรือ reinforced stitching เพื่อยืดอายุการใช้งาน นี่คือหัวใจของงานเย็บยีนส์ Single Stitch ใช้ในงานที่ต้องการความแม่นยำสูง ฝีเย็บเรียงตัวเป๊ะมาก ดูเรียบร้อย และไม่หลุดง่าย นิยมใช้กับผ้าทอแน่น หรืองานฝีมือที่เน้นความพรีเมียม Chain Stitch จะให้ความยืดหยุ่นสูงกว่า เหมาะกับผ้าหนา แต่มีโอกาสหลุดลุ่ยหากขาดตรงจุดใดจุดหนึ่ง ข้อดีคือเวลาซักบ่อยๆ จะให้ลุคที่เรียกว่า roping effect คือรอย fade แบบขอบม้วนๆที่วินเทจมาก ดีไซเนอร์ระดับโลกบางคนจะใช้สองเทคนิคนี้ผสมกันในตัวเดียว เพื่อดึงดูดจุดเด่นของแต่ละแบบออกมาให้ครบ ใครจะคิดว่าแค่เปลี่ยนเส้นด้ายก็เปลี่ยนทั้ง feel ของจีนส์ได้เลย ด้าย cotton 100%จะให้ texture ธรรมชาติ ดูวินเทจและซึมสีได้ดี แต่มีข้อเสียคืออายุการใช้งานสั้นกว่าโพลีเอสเตอร์ เพราะทนแรงดึงได้น้อยกว่า ด้ายโพลีเอสเตอร์หรือ poly cotton blend แข็งแรงมาก ไม่ขาดง่าย เหมาะกับงาน industrial แต่ข้อเสียคือดู synthetic กว่า และสีไม่ซึมลึกเท่า cotton แบรนด์พรีเมียมจะเลือกใช้ด้ายให้เหมาะกับแต่ละจุด เช่น ใช้ cotton สำหรับ top stitch ที่มองเห็นง่าย แต่ใช้ Polyblend สำหรับจุดที่ต้องรับแรง ยีนส์คุณภาพสูงมักจะมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในแบบเนียนๆ และใช้เวลาทำเยอะมาก 1. Selvage Edge คือขอบผ้าที่ทอด้วยเครื่อง Shuttle Loom แบบโบราณ ไม่เพียงแค่สวย แต่ยังกันรุ่ย ไม่ต้องเย็บเก็บปลายยีนส์ Selvage มักจะพับเก็บปลายขาขึ้นมาโชว์ความพรีเมียมของผ้า 2. Handcrafted Details อย่างการเย็บมือที่กระเป๋าหลัง หรือลายเย็บเฉพาะแบรนด์ สิ่งเหล่านี้คือ signature ของงานดีไซเนอร์ 3. Reinforced Stitching เทคนิคอย่าง Double Stitch Triple Stitch หรือ Bar Tack ที่จุดรับแรง เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มคุณค่าให้กับตัวกางเกง ถ้าใครอยากศึกษางานเย็บระดับพรีเมียมจริงๆ ลองดูแบรนด์ดังๆ ระดับโลกกันค่ะ กางเกงยีนส์หนึ่งตัวอาจดูเหมือนแค่ผ้าและด้าย แต่จริงๆ แล้วมันคือภาษาอีกแบบหนึ่งของดีไซเนอร์ เป็นศิลปะที่เดินได้ เป็นผลงานที่ต้องใช้ทั้งเวลา ความเข้าใจและหัวใจ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเห็นยีนส์ตัวโปรดของคุณด้วยสายตาใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะคะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ